ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ตอนที่2ความในใจและคำสั่งเสีย หลังจากวางแผนเสร็จแล้วราวเที่ยงคืน ทั้งคาราวานก็ออกเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งนั้น กำลังจะก้าวขึ้นไปยังเขาลูกนั้น คำคอนผายมือว่าให้หยุดก่อน มั่นเห็นสีหน้าแกเรียบเฉยแต่มองไปข้างหน้า มึงออกมาเดี๋ยวนี้ ข้ารู้มีคนสั่งให้มึงเฝ้าอยู่ที่นี่ สิ้นเสียงนายฮ้อยร่างสีดำใหญ่เดินออกมา จากความมืดของทิวไม้ มันคือผีพายที่มาที่คาราวานเมื่อวันก่อนนั่นเอง คงต้องกำจัดก่อนที่มันจะกลับไปฟ้องเจ้านายมัน อสุรกายก้มลงคลานมาอย่างรวดเร็ว แต่คำคอนยื่นมือขวาออกยืดตรงทำท่าคล้ายดังจับคันธนู มือซ้ายทำท่าดึงสายมาสุดแขน ปากก็บริกรรมคาถา เสร็จแล้วปล่อยมือออก ทั้งหมดมองเห็นดังลูกธนู แต่มีหัวไฟลุกโชนทะยานแหวกอากาศพุ่งตรงเข้ากลางหัวผีร้าย เลือดสีดำทะลักออกเป็นลิ่มๆก่อนสลายกลายเป็นกลุ่มควันดำขึ้นไปบนอากาศ เมื่อ ผีเฝ้ายามได้หายไป นายฮ้อยคำคอนจึงรีบรุดไปที่หมู่บ้านนั้นพร้อมมั่น ทางเดินดินแดงไม่มีแม้แต่เสียงใดๆบ้านแต่ละหลังห่างกันพอสมควร มั่นคิดว่าบ้านหลังใดคือบ้านผู้ใหญ่ทองดี เหมือนนายฮ้อยจะรู้ความคิดเขา หันมาบอกว่าถึงแล้ว ทางเลี้ยวตรงหน้าปรากฏให้เห็นบ้านหลังหนึ่งสองชั้นดูดีกว่าบ้านหลังอื่นใด พอทั้งสองมาหยุดตรงหน้าบ้าน มีเสียงปรบมือพร้อมกับหัวเราะเย็นเยือกเปิดประตูออกมา มาหาใครคนแปลกหน้า ภาพที่เห็นคือ ผู้ชายวัยกลางคน มีผ้าโพกหัว รูปประคำคล้องคอ ในปากเคี้ยวหมากสีแดงฉาน แววตามองตาที่คำคอน และมั่นอย่างดูแคลน ข้าจะมาเอาตัวลูกสาวกลับ อ๋ออีนางหนูคนสวยนั่นหรือ พรุ่งนี้หัวรุ่ง มันจะกลายเป็นเมียของหลานชายของข้าเอง ส่งกลับคืนมาดีกว่า ข้าไม่อยากมีเรื่อง นายฮ้อย ฉันว่ามันคงมีวิชาแก่กล้าน่าดู คำคอนหันไปมองหน้ามั่นแล้วตบไหล่เขาเบาๆ ไอ้มั่น ครั้งนี้ข้าคิดว่าคงหนักมาก หากมีอะไรเกิดขึ้นร้ายแรง ข้ามีบางอย่างจะสั่งเสียเอง นายฮ้อยคำคอนและมั่นหันหน้ากลับมา พบกับผีพายตายโหง ยืนสลอนกันหน้าชายชราคนนั้น ไปสนุกกับมันทีสิ ไอ้พวกผีร้าย เหล่าอนุษเดินสามขุมเข้ามาหา พันคำคอนบอกมันว่า คาถานาคาพันเขาพระสุเมรุ ทั้งสองท่องคาถาพร้อมกัน ฉับพลันมีลมหมุนขึ้นมา เป็นลูกพายุย่อมๆ ก่อตัวเป็นร่างพญานาคสูงใหญ่ พุ่งเข้าพันอสุรกายทั้งหมดไว้ ฝีมือไม่เบาจริงๆ เห็นทีต้องจัดการด้วยวิชาขั้นสูง เขาเอามือปิดไว้ที่ปาก ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีเลือด อ้าปากแล้วมีตะขาบคลานออกมามากมาย นับได้หลายร้อยตัว นายฮ้อยคำคอนกระชากเขี้ยวเสือโคร่งมาไว้ในมือ บริกรรมคาถาโยนไปข้างหน้า กลายเป็นเสือโคร่งตัวมหึมา วิ่งเหยียบตะขาบตายไปหมด ชายผู้นั้นหันหลังหายเข้ากลับไปในบ้าน คำคอนและมั่นวิ่งตามไป แต่ภาพที่เห็นคือ แพงตาในชุดนอนกำลังนั่งบนตักชายคนหนึ่ง ยิ้มหวานเคลิบเคลิ้ม ซบลงบนแผ่นอกเขา ส่วนลำพาก็กอดชายสูงอายุมีไม้ตะพดถืออยู่ มั่นเจ็บปวดใจมากกับภาพที่เห็นต่อหน้า แต่คำคอนบอกว่ามันใช้คาถาอาคมสะกดแพงตา ต้องรีบช่วยกันก่อนจะสาย แพงตา เอ็งมาหาพ่อเดี๋ยวนี้ ไม่ไป ฉันจะอยู่กับพี่ก้อน ฉันรักพี่ก้อนมาก จะไม่ไปจากไปไหน คำพูดนั้นถึงมั่นรู้ว่ามาจากเกิดมนต์เสน่ห์ แต่ก็อดเครียดแค้นไม่ได้ กำหมัดแน่น แต่ไม่พ้นสายตาของไอ้ก้อน <laughs> มึงจะทำอะไรกูได้ อีนางนี่มันสวยที่สุดตั้งแต่ข้าเคยเจอมา ข้าจะเอามันทำเมีย แล้วชายคนที่เป็นหมอผีแทรกมาตรงกลาง กลับไปเสียเถิด ถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่มีชีวิตกลับไป ข้าคือนายฮ้อยคำคอน ผู้ไม่เคยก้มหัวให้ใคร สิ่งเดียวที่ข้ายอมคือความดีงามในใจคน ถ้าพวกเอ็งยืนยันว่าจะไม่กลับ จะไม่คืนตัวนางทั้งสอง ข้าก็จะไม่กลับไป จังหวะนั้นหมอผีพุ่งเข้าเอามือมาจับหน้าผากคำคอน เป่าควันดำออกมาจากปาก แต่สิ่งที่มันเห็นคือ แขนซ้ายของนายฮ้อย มีลูกอะไรบางอย่างเท่าผลมะนาว วิ่งขึ้นมาจนออกมาที่ปาก พุ่งเข้าใส่หน้าหมอผีคนนั้น มันกระเด็นไปจนติดกำแพง แต่นายฮ้อยก็บอบช้ำพอสมควร คำคอนกระอักเลือดออกมา มันรีบเข้ามาพยุงตัวแก ผู้ใหญ่ทองดีกับก้อนเห็นท่าไม่ดี รีบพาแพงตากับลำพาหนีไปหลังบ้าน คำคอนหันมาบอกมันว่า ข้าคิดว่าคราวนี้คงไม่รอดแล้ว รู้นะว่าเอ็งคิดยังไงกับแพงตา สัญญาได้ไหมว่าจะดูแลรักและซื่อสัตย์กับนาง นายฮ้อยอย่าเพิ่งพูดเลย ฉันสัญญาว่าจะดูแลแพงตาเอง หมอผีลุกขึ้นมาพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาจากปากและจมูก มันทำท่าจะหนี คำคอนกระโจนเข้าใส่กดหัวมันลงพื้น มึงจะทำอะไรกู ปล่อยกู กูจะถอนอาคมมึงที่มีให้หมด มึงจะได้ไม่ต้องไปทำร้ายหรือรังแกใครอีก มึงคิดว่ามึงจะรอดหรือ เมื่อกี้มึงโดนยาผีตายเจ็ดชั่วโคตรเข้าไปทั้งร่าง ไม่นานมึงจะต้องตาย คำคอนหันมามองหน้ามั่นครั้งสุดท้าย แล้วพูดว่า ข้ารักเอ็งเหมือนลูกคนนึง เมื่อข้าจากไปฝากแพงตาลำพาและภาระนายฮ้อยสานต่อด้วยนะไอ้มั่น แล้วนายฮ้อยก็เอามือจับที่หัวหมอผีร้าย ก่อนท่องคาถา แล้วเอาอีกมือตบที่มือที่จับหัวมันไว้ มั่นเห็นว่าหมอผีสะดุ้งตาเหลือกโปนออกมา อ้าปากแล้วดิ้นพล่านก่อนหลับไป ส่วนคำคอนทรุดลงตรงหน้ามั่น เลือดกระอักออกมาทั้งปาก จมูกและหู มั่นรีบเข้าไปประคองไว้ ไอ้มั่น ข้าฝากแพงตาด้วย ไปช่วยกลับมาให้ได้ แล้วคำคอนก็สิ้นใจลง มั่นรีบตามไปจนทัน ผู้ใหญ่บอกว่า กูมีปืน มึงเข้ามากูยิงแน่ แต่พอหมอผีหมดเวทมนต์ที่มีอาคมที่ทำกับแพงตากับลำพาก็หายไป พี่มั่น ช่วยฉันกับลำพาด้วย มั่นเดินสามขุมเข้ามาหาผู้ใหญ่ทองดีกับก้อน เห็นว่าท่าไม่ดีแล้ว จึงหันกระบอกปืนไปที่หัวของแพงตา มึงเข้ามาอีกก้าวเดียว หัวอีนี่ระเบิดแน่ มั่นหยุดชะงัก แต่ในใจกำลังภาวนาคาถาบางอย่าง เขาแอบเป่าลมออกไปเบาๆ แล้วอยู่ๆปืนก็หลุดจากมือผู้ใหญ่ ทั้งสองคนขยับตัวไม่ได้ มีเพียงสายตาที่มองหน้ามั่น มันคือคาถาหนุมานสะกดทัพนั่นเอง เมื่อเห็นแบบนั้นมั่นเลยเดินไปหาแพงตา เธอเผลอกอดเขาด้วยความดีใจ ลำพาที่เดินมาใกล้ๆจึงถามหานายฮ้อยคำคอน มั่นหันไปบอกแพงตา ที่รอคอยคำตอบเช่นกัน แล้วเขาก็จับตัวเธอไว้ว่า ทำใจให้ดีๆนะแพงตา นายฮ้อยมากับพี่เพื่อมาช่วยเธอกับลำพา แต่ตอนนี้เขาตายแล้ว แพงตายืนร้องไห้ จนเขาเข้ามากอดปลอบใจ คราวนี้มั่นเดินไปที่สองพ่อลูกนั่น ถ้าปล่อยเองสองคนไป ชาวบ้านที่นี่คงเดือดร้อนไม่จบสิ้น แล้วเขาก็หันไปบอกแพงตากับลำพาหันหลังกลับไปอีกทาง สองสาวได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด มั่นยิงสองคนนั้นตายนั่นเอง หลังจากกลับมาที่คาราวาน และจัดการกับศพของคำคอนแล้ว มั่นเรียกทุกคนมาประชุมบอกว่า คำคอนจะให้เขาเป็นนายฮ้อยคุมคาราวาน แต่ทุกคนดูเหมือนจะไม่ค่อยยอมรับ จนทิดเขียวพูดขึ้นว่า นายฮ้อยคำคอนเคยบอกว่า หากใครจะมารับตำแหน่ง ก็ต้องเป็นคนที่เขาเชื่อใจ หรือง่ายๆ อาจเป็นผัวของแพงตา มั่นหันไปมองแพงตาที่เขินจนหน้าแดง ดังลูกตำลึงสุก แล้วก็พูดขึ้นว่า งั้นคืนนี้ ฉันคงต้องได้แพงตาเป็นเมียแล้วสิ ทุกคนพากันปรบมือ แต่เจ้าสาวอายจนเดินกลับเข้าที่พัก มั่นเห็นเช่นนั้นจึงรีบตามไป พอไปถึงก็เปิดกระโจมออก เธอรังเกียจพี่หรอกหรือแพงตา ฉันรู้ในคำสัญญาที่พ่อเคยขอไว้กับพี่ พี่รักษาสัญญานั้น แต่ใจของพี่ต่างหากที่มันทำไม่ได้เลย แพงตาหันมองหน้าเขา มั่นลุกเข้ามาใกล้ จับมือเธอมาแนบตรงหัวใจเบาๆ แพงตา ไม่ต้องมีคาถาอาคมใดๆก็ได้ แค่จับดูก็พอจะรู้ว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่รักแต่เธอคนเดียว เธอยิ้มกัดปาก แล้วเอามือตีอกเขา พี่มั่นน่ะ พูดอะไรแบบนี้ เธอคิดยังไงกับพี่บ้าง ไม่มีคำตอบ แต่มีเพียงริมฝีปากของหญิงสาว เข้ามาประกบอย่างแผ่วเบา มั่นจับเธอมากอดไว้ พูดพร้อมรอยยิ้มว่า จากนี้ไปไม่ว่าจะยากดีมีจน มีสิ่งใดๆเข้ามา พี่จะไม่ทอดทิ้งเธอ ไม่มีวันทำให้เธอเสียใจ จะรักและซื่อสัตย์ต่อแพงตาเพียงคนเดียว ฉันก็รักพี่มั่นจ้ะ แล้วเขาก็เอื้อมมือไปดับตะเกียงในกระโจม พร้อมโน้มตัวแพงตาลงไป เพื่อการเป็นนายฮ้อยที่สมบูรณ์ รอติดตามตอนที่3นะครับ